ในช่วงนี้นะครับมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับที่ประสบกับโรคร้ายก็คือเจ้าโรคมะเร็งที่เคยเกือบจะฆ่าชีวิตของเธอไปเธอเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับแล้วก็ลามไปที่กระดูกจนวันหนึ่งนะครับแพทย์ก็ลงความเห็นว่าอาจจะเดินไม่ได้นะครับ อาจจะทํากิจกรรมต่างๆไม่ได้แล้วก็ต้องใช้วิธีการรักษาสารพัดวิธีด้วยกันนะครับแต่วันนี้เธอมีความรู้สึกดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราจะได้คุยกับเธออีกครั้งหนึ่งนะครับคุณสุภัสราเอ็มเอกับสวัสดีครับย้อนทวนกันนิดนึงเราเคยนั่งคุยกันเมื่อตอนเดือน,อนมิถุนาวันที่8มิถุนาแปมิถุนาตอนนั้นเนี่ยเรามาคุยกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่สุภัสรามีอาการ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใช่ค่ะใช่ไหมฮะคุณหมอบอกอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่ตอนที่วินิจฉัยขั้งแรกเนี่ยก็คือท่านบอกว่าเป็นระยะที่สี่ค่ะระยะที่สี่ะก็คือระยะสุดท้ายนั่นแหละนะฮะชูไหมซึ่งมันแพร่กระจายไปแล้วด้วยใช่ค่ะเพราะ,ะมันแพร่ไปที่ท,ที่กระดูกค่ะที่ชัดๆคือที่กระดูกขาแล้วก็ตอนนั้นมันจะไปกระดูกต้นต้นขาค่ะใช่ใช่ไหมฮะมันทําให้กระดูกขาเนี่ยขาดกระดูกต้นขาขาด คือแทนที่มันจะต่อกันเป็นกระดูกหนึ่งท่อนประกฏว่ามันขาด,ขาดออกจากกัน<ช>เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโครงกระดูกหรือกระดูกที่สําหรับเอาไว้เป็นแกนของร่างกายมันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้มันก็เดินไม่ได้เดินไม่ได้ค่ะคือตอนนั้นที่ทราบว่ากระดูกขาดเนี่ยไม่ได้ทํากิจกรรมอะไรเลยนอนอยู่บนเตียงนอนอย่างเดียวเลยะนะครับคือตอนนั้นให้เคมีบําบัดครั้งแรกแล้วก็ พอยาเคมีบําบัดมันไปช่วยสลายก้อนที่มันช่วยประคองกระดูกอยู่เนี่ยออกก็อยู่ๆก็เห็นว่ากระดูกไอ้ขาเราไม่ไม่ไม่เท่ากันสองข้างคือเดิมทีไอ้ก้อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันช่วยประคองกระดูกปัไว้อยู่ใช่ค่ะแล้วแต่นั้นยังยังแต่ว่านอนอยู่บนเตียงแล้วแล้วให้เคมีบําบัดไปครั้งแรกเนี่ยไอ้ก้อนมันเริ่มสลายไปพอก้อนสลายไปเนี่ยสังเกตว่าเรา ขาเรามันไม่ไมเท่ากันสองข้างแล้วเราลองกระดิกขาดูอปลายเท้าเราไม่กระดิกไม่มีความรู้สึกเลยเลยแล้วก็คิดแล้วละ่ะว่าสงสัยกระดูกจะขาดหรือรอ,อยังไงแล้วก็เอ็กซเรย์ผลกลับมาก็กระดูกมัน,ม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 นขาดแล้วจริงๆอะถ้าอย่างนั้นเราย้อนไปดูบรรยากาศในการพูดคุยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากันก่อนครับผมย้อนเล่าอาการของพี่แดงให้ท่านฟังและผู้ชมด้วยคือเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองขั้นที่4ี่ แล้วก็อยู่ในระ,ระยะแพร่กระจายแล้วเพราะว่ามันไปกินจนถึงกระดูกต้นขาตอนที่มันกินกระดูกนะ่ยอาการเป็นยังไงตอนนั้นปวดเมื่อยเพลียเดินไม่ไหวอะไรใช่ใชกคือ คงจะเป็นมาตั้งแต่เราจะทราบว่าว่าเป็นมะเร็งอะคะ่ะคือว่ามันจะมีอาการเมื่อยเมื่อยมากๆไม่เคยเมื่อยมาก,ก่อนมันคงกล้ามเนื้อมันถูกทําลายแล้วก็กระดูกก็ถูกทําลายม,มันก็เลยเมื่อยตอนนั้นที่รู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยโดยวิธีการใดก็คําตอบว่าเป็นมะเร็งก็คือการเอาชิ้นเนื้อจากในช่องท้องไปตรวจค่ะก็ะคือคุณหมอจะใช้เข็มดึงชิ้นเนื้อในช่องท้องพอดีตอนตรวจ อันตาซาวก็รู้ว่ามีก้อนเนื้อในท้องด้วยแล้วก็ซีทีก็รู้ว่ารอบๆเอวเราเนี่ยมีมีเนื้องอกอยู่เต็มไปหมดแล้วอาการที่มันทําให้เราจําเป็นต้องไปอุทราซาวจน<อ>้ว่าเนี่ยอาการเป็นยังไงคือตอนหลังมันจะมีต่อมน้ําเหลืองอที่ขาหีบเนี่ยค่ะประมาณสองสามเซนมันปูดขึ้นมาอมพอปูดขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องดิ้นรดนหาคําตอบว่ามันเป็นอะไร แล้วก็มันเป็นต่อเนื่องใช่ไหมใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยก็ป่วยตอนที่ป่วยปวดเมื่อยนี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็ไปไปหาหมอก็หมอก็คาใแจว่าเราเป็นเกี่ยวกับกระดูกของหลังก็ทํากายภาพบาบัดมาก็ก็ไม่ไม่จนทัานเจอว่าตอมน้ําเหลืองมันปูดขึ้นมาค่ะก็เลยได้ไปดิ้นรนไปได้หาก็เลยรู้ว่าเป็นมะเร็งเสร็จแล้วมาเจอบิมได้ไงคะก็พอดีมีเพื่อนถือเป็นเพื่อนแล้วค่ะคือจริงแล้ว เขาก็เป็นผ <Did it. S 2> <th> ู้ป่วยแล้วก็รู้จักกับเรามาก่อนไปเจอกันที่โรงพยาบาลที่ไปหาหมอด้วยกันเนี่ยค่ะเขาเป็นมะเร็งตับแล้วเขาบอกว่าเขาใช้แล้วเขาดีขึ้นแล้วคือตอนหลังเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเขามีความยินดีที่จะบอกต่อใครๆว่าเขาใช้อันนี้แล้วดีขึ้นก็จะมีแผ่นพับอยู่ที่กระเป๋าเกงข้างหลังพกไว้ตลอดพกไว้ตลอดเวลาค่ะแล้วป็นกุศลแผ่นกุศลแล้ว ตอนนั้นฉันนั่งรอหมออยู่ที่หน้าห้องตรวจแล้วก็เดินผ่านมาตอนนั้นก็พบหมอเหมือนกันก็พอเห็นอ้าวน้องแดงเนี่ยพี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ยพี่มีตัวช่วยดีแล้วน้องไปดูนะดูตามเว็บไซต์นี้เลยแล้วก็ดูตัวแผ่นพับเนี่ยก็เลยได้เริ่มใช้กับเขาถึงตอนนั้นเนี่ยต่อให้เราเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมันก็ต้องทดลองและใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเห็นพี่เขาดีขึ้นอย่างหนึ่งแล้วก็พอไปอ่าน ข้อมูลในเว็บไซต์แล้วก็รู้สึกมีความเชื่อมั่นขึ้นมาเต็มร้อยมันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ใชไหมใช่ใชทำไมถึงเชื่อคุณคนที่เอาใบปลิวมาให้ก็คือพี่ก็เป็นมะเร็งตับด้วยแล้วแล้แลของเขาดีขึ้น,ขนเขาเล่าให้ฟังไหมเขาค่ะก็คือแต่ว่าของเขาเนี่ยรู้สึกจะไม่ต้องให้เคมีบําบัด<อ>แต่ว่าไปตรวจแล้วค่าของเลือดของเขาอะไรเนี่ยปกติหมดแล้วแล้วก็ยาเนี่ย หมอลดของเขาเรื่อยๆคือได้สอบถามข้อมูลจากเขาคือถ้าทุกรอบแต่สำหรับบิมนี่เกิดความมั่นใจได้ยังมั่นใจค่ะเพราะจริงๆแล้วในบิมเนี่ยมันจะมี th1 ซึ่งมันจะมีอิน interferon ก a ม m าที่มาฆ่าเซลล์มะเร็งคือถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้ทานบิมอยู่เนี่ยเซลล์มะเร็งอาจจะกลับมาได้กลัวไหมตอนนี้ไม่กลัวค่ะตอนนี้ไม่กลัวใช่คือยังไงก็ไม่หยุดทานใช่ทานไปแล้วเท่าไหร่คะ ตอนนี้ทานแคปซูลวันละหกแคปซูลแล้วก็น้ำมังคุดวันละหนึ่งถุงแคปน้ำมังคุดทานมื้อเช้าแล้วก็แคปซูลเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอนอ๋อสองเม็ดสองเม็ดค่ะใช่สามมือต่อวนันใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือกระดูกเชื่อมติดกันแล้ว <S S ค่ะจากการตรวจดูจากฟิลม์มฟิลม์มเอกซเรย์ค่ะเอกซเรย์ค่ะซึ่งคุณหมอบอกผลว่า คุณหมอบอกว่ากระดูกติดสมบูรณ์ดีแล้วไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องผ่าตัดเพื่อจะใส่ซีเมนแล้วก็บอกว่า,านัดมาเจอกันสักปีละครั้งก็แล้วกันนั่นแหละครับเป็นความทุกข์ทรมานไหมค่ะทรมานมากเลยนะหมายถึงว่าความรู้สึกเรื่องของมะเร็งก็ดีขึ้นค่ะแต่มาเจอปัญหาเรื่องของกระดูกใช่ค่ะซึ่งมันคือคือกระดูกเนี่ย พอหลังจากที่เราผ่าตัดแล้วแล้วก็คุณหมอท,ที่ให้การรักษาที่โน่นนะคะคุณหมอเขาเป็นคุณหมอกระดูกซึ่งซึ่งเป็นหมอกระดูกที่เชี่ยวชาญด้านด้านการบาดเจ็บทั่วๆไปนะคะคไม่ใช่คุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านมะเรง็งเพราะว่าที่นั่นยังไม่มีคุณหมอเชี่ยวชาญด้านนี้แล้วท่านก็ได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็แนะนําว่าให้ไปฉายแสงฉายแสงเพื่อกระตุ้นให้กระดูกมันงอก ผมเชื่อนะครับว่าหลังจากที่ได้รับการรักษาโดยเคยมีบําบัดและก็สารพัดวิธีมาแล้วซึ่งมันเป็นความทุกข์ทรมานของ<ช>คนคที่จะต้องรักษาโดยขั้นตอนต่างๆถึง<ช>แม้ว่ามะเร็งจะดีขึ้นค่ะแต่กลับมาเจอปัญหาเรื่องของกระดูกใช่ค่ะก็หมายถึงว่าพอเรารักษาด้วยทั้งฉายแสงซ้ําแล้วก็ผ่าตัดซ้ําอีกรอบนึงเพื่อเอากระดูกเพื่อปลูกกระดูกขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ผลมันมันก็ยังมีช่องว่างของกระดูกอยู่เหมือนเดิมคือมันยังไม่เชื่อมติดกันใช่ค่ะ uh huh. ก็คุณหมอที่ให้การรักษาก็บอกว่าจะให้การรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่าตัดเพื่อใส่ซีเมนซึ่งเป็นสารสังเคราะห์แทนกระดูกครับค่ะวิธีนี้เนี่ยถ้าเรารักษาไปผ่าตัดไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาอีกในทั้ง5ปี10ปีข้างหน้าค่ะก็ะเลยตัดสินใจค่ะ แล้วก็ประกอบคือก็คงเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะเลือกเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราให้รับการรักษาด้วยหลายๆวิธีมารู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยค่ะก็บอกคุณหมอว่าขอพักสักระยะหนึ่งได้ไหมตอนนั้นยอมรับได้กับการที่เราถือไม้ไม่เท้าอยู่ข้างนึ่งแบบแบบคนทั่วๆไปที่คนสูงอายุเขาถือนะคะก็คิดว่าเราได้แค่นี้ก็พอแล้ว แต่แล้ววันหนึ่งก็มารู้จักกับ operation bim ค่ะจริงๆแล้วก่อนที่จะเริ่มผ่าตัดครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่26พฤษภาเนี่ยได้เริ่มรับประทานสารสกัดจากบิมไปแล้วตั้งแต่วันที่7พฤษภาคม54 7พฤษภาคม7พฤษภาคมห้แล้วก็ผ่าตัดให้ผ่าตัดบนกราฟเนี่ยวันที่26พฤษภาคมห้าสี่ทีนี้ ตอนนั้นเนี่ยพอหมอก็ตัดสินใจว่าจะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์ต่อก็คิดว่าอขอขอทำใจตอนนั้นก็คือก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดหวังว่าบิมจะช่วยเราได้มากค,คือคือเราตัดสินใจใช้บิมตอนนั้นก็เพื่อว่าอย่าให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันกลับมาเป็นซ้ำกับเราเร็วขึ้น<อ>แต่ว่าพอคุณหมอก็นัดไปเพื่อจะ,จะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์เนี่ยก็เอ็กซเรย์ก่อนอพอเอ็กซเรย์ก่อนปรากฏว่า ผลเอ็กซเรย์เนี่ยมันเห็นว่ามีกระดูกเป็นเงาขึ้นมาแล้วทีนี้คุณหมอก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะผ่าตอนนั้นก็ติดตามอาการไปอีกอติดตามอาการไปอีกก็ประมาณ3เดือนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกอแล้วก็ติดตามครั้งสุดท้ายเนี่ยสิพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยกระดูกขึ้นมาเรียบร้อยคุณหมอก็เลยไม่ไม่ใช้วิธีการผ่าตัดแล้วหมอบอกว่ามไม่ต้องทําอะไรแล้วติดตามอาการไปเรื่อย สิบห้าพฤษภาเนี่คือก่อนที่เราจะได้คุยกันใช่ค่ะถูกไหมฮะใช่ใช่ใชหลังจากที่เราได้คุยกันเมื่อมิถุนายนผ่านมาถึงตอนนี้มีการไปตรวจมีการติดตามอาการยังไงบ้างไหมครับคุณหมอไม่ได้นัดตรวจเอาไปตรวจเอาไว้ค่ะไปทําบุนสกแกนแต่ว่ายังไม่ได้ฟังผลส่วนส่วนคุณหมอวันแหกมะเร็งก็นัดไป ตรวจครั้งหนึ่งก็ตรวจเลือดก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิมตรวจเลือดก็ปกติมาคือค่ามะเร็งที่อยู่ในเลือดันปกติมันไม่แสดงผลออกมาถูกไหมฮะส่วนงานการติดตามเรื่องของกระดูกกําลังรอผลเพราะตรวจไปแล้วใชถูกไหมฮะแต่ทุกทุกอย่างคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมดีค่ะดีเห็นเห็นความแตกต่างเลยไหมฮะเห็นค่ะเห็นเห็นความแตกต่างว่าคือจาก เรามีความหวังไว้ว่าแค่เราถือไม้ค้ำยันไปไหนมาไหนก็พอแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไปไหนมาไหนได้โดยไม่ต้องถือไม้เท้าค่ะแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้ค่ะสามารถไปออกกำลังกายได้ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็มีไปว่ายน้ำบ้างแล้วก็ฝึกโยคะโยคะได้ค่ะก็คือหลังจากได้คือเรามีความมั่นใจมากขึ้นว่า เรากระดูกเราไม่มีปัญหาแล้วก็เลยได้ไปออกกำลังกายได้ไปทำโยคะ,ค,ะคือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยใช่ค่ะใช่ตอนนี้ก็ไปไประชุมพิชาการไปส่งลูกไปไหนมาไหนก็คือเหมือนปกติแล้วค่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกสำหรับคนที่เคยประสบไอรโรคร้ายคล้ายๆกับเราแล้วเขารู้สึกท้อขาดกำลังใจอ่านี้ค,ครับก็ อ่อันดับหลักๆเลยก็คือเรื่องเรื่องสติเราอะค่ะก็คือว่าคือมันจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอคเคยเคยอ่านหนังสือธรรมะเขาบอกว่าในสิ่งร้ายมันก็มีสิ่งดีแฝงมาด้วยเสมอทีนี้เราก็มีสติว่าเราจะต้องเราจะต้องเจอสิ่งดีๆค่ะ,คะก็พยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค,ค่ะก็ มันก็เจอสิ่งดีๆจริงๆคือต้องคอยปลุกเรากำลังใจให้กับตัวเองนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่ากำลังใจจากคนรอบข้างจากครอบครัวเนี่ยก็สําคัญเรื่องเมื่อเรามีกำลังใจที่ดีเราก็มีแรงที่จะมีแรงมีสติที่จะอยู่ต่อไปนะคะไม่ท้อนะไม่ท้อค่ะความรู้สึกครั้งหนึ่งที่เคยท้อกับการรักษาด้วยหลายๆวิธีมันหมดไปละ หมดไปแล้วค่ะมหมดไปแล้วแต่ก็ไม่ประมาทก็ยังคิดว่ายัางต้องดูแลตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะก็ถือว่าเป็นการยืนยันจากปากของผู้ที่ได้สัมผัสเรื่องราวของโอเปอเรชั่นบิดอีกหนึ่งท่านนะครับขอบคุณมากครับพี่สุนทรศรครับคด,ดีค่ะ